ถามรับมือยังไงกับดราม่าทุกวันนี้
อ๋อ ไม่ต้องรับอะไรเลยค่ะ
ไม่ต้องรับอะไรเลยใช่ไหมครับ
ทำงาน
ทำงานอย่างเดียว
คืออย่างที่บอกว่าซันเข้ามาอาจจะไม่ชิน
ครับ
นี่ก็พยายามเธอมั่นใจเหรอเธอมาร่วมงานกับฉันเธอมั่นใจเหรอ เธอมาร่วมงานกับฉันเดี๋ยวเจอดราม่านะอะไรเงี้ย
อืม อ่า
แต่พอแบบมา อ่ะเริ่ม
ครับ
อ้าวอุ้ยมันขนาดนี้เลยเหรอแต่ตอนนี้คือเขาชิลมากเราก็ชิลมากจนทุกวันนี้
อ๋อ
เราเป็นคนปลอบใจแฟนคลับ
อ่าฮะ
บางทีแฟนคลับทักมาน้องแพรวแม่สงสารน้องแพรวจังเลย
ครับ
แม่ แม่อย่าไปคิดอะไรมากโฟกัสแต่ความสุขนะคะอะไรประมาณนั้นนะคะ
อืม
ทุกคนเข้าใจว่าทุกคนเป็นห่วงแต่ในแนวคิดแพรวคือชีวิตคนเรามันสั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่ทำให้เรามีความสุขกินอิ่มนอนหลับทำมาหากิน หาเงิน
หาเงินพอ สบาย
สั่งครอบครัวจุนเจือครอบครัวจุนเจือองค์กรแค่นั้นความสุขของเฮากับอยู่มองนี้เพราะฉะนั้นความสุขเฮาอยู่ใส่เฮากับโฟกัสมองหันอะไรที่เราไม่รู้สึกว่าไม่ดีไม่โอเคปล่อยผ่าน
โอเค ครับ
บางทีซันไปเจอคลิปนี้มาหุ้ยไม่ต้องเอามาให้ดูรู้แล้วเนี่ย
อืม
เห็นหรือยังเนี่ยโอ้เห็นแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนั้น
ครับ แค่นั้นกับพ่อเนาะครับขอให้มีความสุขกับทุกๆวันพอ
แมน
อีกหนึ่งคำถามครับผม
FC ก็เหมือนกันนะที่ชมอยู่นะไม่อยากให้ทุกคนเครียด
ครับ อย่าเขียดเด้อพี่น้องเด้อ
อยากให้ทุกคนมีความสุขกับเราในทุกๆวัน
ใช่
ครับ
จอย
ให้กำลังใจ
จอยจอยครับ
ยิ้มให้กันแล้วก็ส่งพลังให้แก่กัน
ครับ
ถูกต้องครับ ทุกคนคือการเคลื่อนทัพของเราในการทำงานในแต่ละครั้งนะครับ ขอบคุณทุกคนที่สละเวลาและเมตตาพวกเรานะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเจออะไรท่านก็จะรู้สึกมากกว่าเราหลายเท่า โปรเจกต์เร็วๆนี้เหรอครับ หลักๆเลยตอนนี้ก็มี SP Story ครับ ซึ่งเป็นรายการของที่เราได้จะสัมภาษณ์ หลากหลายคน อันนี้ก็เป็นรายการ SP Story แล้วก็มีเปิดครีมกันแดดด้วยนะครับ เปิดครีมกันแดด แล้วก็ อาจจะมี ละครเวทีไม่ใช่ละครเวทีละครเพลง แต่เราจะทำในสตู
อ่าฮะ
เราจะทำโชว์ด้วย แล้วก็จะมีแบบ กับผู้หลักผู้ใหญ่ทางช่อง แต่เราไม่บอกว่าเป็นใครนะครับ
ครับผม
เราได้มีโอกาสไปประชุมกันมาแล้วนะครับ เขาจะเข้ามาร่วมช่วยด้วย
เมื่อวานไปประชุมกันเมื่อวาน
เมื่อวานไปประชุมมากับผู้ใหญ่ช่องหนึ่งนะครับ แต่เราไม่บอกว่าเป็นใครนะครับ แกจะมาช่วย support เรื่อง ละครเพลงด้วยเขาจะให้เวลาเราสักอาทิตย์หนึ่งซ้อม2
ครับ
วัน จะให้โอกาสซ้อมก่อน และจะมีครูมาสอนการแสดงเพิ่มด้วย แต่เราจะทำในสตูอาจจะ
อ๋อ
ขายบัตรให้ทุกท่านมาดูหน้างานด้วย
จ้ะ
แล้วก็ซื้อกลุ่มปิดด้วยถ้าท่านใดที่ไม่ได้มานะครับ ก็จะเป็นเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็ผลงานเพลงด้วย
ครับผม
ทั้งเพลงคู่แบบเร็วแบบช้า
จ้ะ
แล้วก็เพลงของน้องเนตะด้วย แล้วก็มีเพลงวันสำคัญผมที่ผมให้ พี่นุซี่เปิดกลุ่มปิดเอาไว้
ครับ
เดือนหน้าครับ วันสำคัญของผม รอเลยครับ
อ่าฮะ
ผมมีเพลงให้แล้วก็มีสิ่งสำคัญในชีวิตของผมเนี่ยที่ผมจะอยู่ในกลุ่มปิดกลุ่มนั้น
อ่าฮะ
นะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามครับ แล้วก็อีกหลากหลายโปรเจกต์ของทีมงานแพรวพราวแสงทอง
จ้ะ
หลายๆ คนก็มีผลงานเดี่ยวตัวเองด้วย
อ่าฮะ
ซึ่งตามโซเชียลของทุกท่านก็ฝากติดตามด้วยครับ
ขอบคุณครับ
โอเค
ขอบคุณหลายๆ